ในวันพรุ่งนี้ภาคตะวันออกนะคะจะมีอากาศหนาวเย็นลงค่ะโดยอุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสและมีลมแรงทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก มกราคมนี้หลังจากได้ปกคลุมประเทศจีนตอนกลางกันไปแล้วค่ะ พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยลักษณะอากาศทั่วไปเมื่อช่วงเช้าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทยมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าส่วนบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งได้ปกคลุมประเทศจีนตอนกลางแล้วและจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ซึ่งจะส่งผลให้ในวันพรุ่งนี้บริเวณภาคตะวันออกรวมถึงภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางจะมีอากาศหนาวเย็นลงมากโดยอุณหภูมิจะลดลงได้ถึง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสกับมีลมแรงและในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงโดยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรทำให้ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กที่มีความยาวน้อยกว่า สิบ เมตรโดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วย ทั้งนี้ภาคตะวันออกจะอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิลดลง สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณเทือกเขาจะอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อย่างไรก็ดีในระยะนี้ขอให้ประชาชนระมัดระวังดูแลสุขภาพร่างกายไว้ด้วยเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นอาจส่งผลให้เกิดอาการที่เจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ